ทุกคนเห็นนั่นกันใช่ไหมครับ ใช่ครับ ตอนนี้ rank สี่สี่ผมก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ด ดาว คือเลขมันก็ยังไม่สวยไง พอดีผมอยากได้เลขแบบ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง อะไรประมาณนั้น ซึ่งคลิปนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชมมาล่าสี่ดาวที่เหลือนะครับ แถมตอนนี้ จี เอ็ม ก็ได้แอบเอาเซต skill ที่ใช้สำหรับ สี่สี่ ของนักแข่งทีมฟอลคอนมาบอกด้วยนะครับ แน่นอนว่าผมต้องไม่พลาดที่จะหยิบมันขึ้นมาใช้ ซึ่งผมก็ได้หยิบเซต skill ของคุณเคโรโรมาใช้ในคลิปนี้นะครับ และเรามาดูซิว่าถ้าใช้ skill ของนักแข่งสี่ดาวที่เราตามหาจะได้มายากหรือเปล่า หรือจะเล่นเกมเดียวได้สี่ดาวเลย หรือจะตกไปอยู่หนึ่งร้อยสี่ดาวแทน หรือจะยังไงอะไร ตะไบกันไกไม่รู้ แต่ก็ไปลุยกันดีกว่าฮะ และคลิปนี้ผมก็ได้พาตัวละครลับอย่างใครเป็นคุณมาเล่นด้วยนะครับ ซึ่งเขาก็คือเพื่อนผมเอง เอาละเลย เดี๋ยว ส่วนใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมดีๆ ที่มีความน่าเชื่อถือแบบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมขอแนะนำเป็นร้าน Cookie Land Shop เลยฮะ ทางร้านรับเติม Free Fire ได้ถึง สอง แบบ มีแบบ ยู ไอ ดี และพาแถมยังสามารถเติมเกมอื่นๆได้อีกมากมาย เติมง่ายถูกกว่าเติมเอง บริการดีบริการไว เติมสนุกไม่สะดุดต้อง Cookie Land Shop ครับผม พิกัดร้านใต้คำอธิบายเลยฮะ เอาละลุย